สวัสดีครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับใครกำลังจัด setup อุปกรณ์กล้องในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ไม่ว่าจะเป็นระดับเริ่มต้นระดับกลาง หรือว่าระดับ professional ที่ต้องการออกไปทำงานจริงจังเลยจะเป็นสายท่องเที่ยวเดินทางอะไรก็ตาม วันนี้เราไปดูกันทั้งหมดเลยตามมาที่นี่กันดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Big Camera Exclusive สาขา Central World นะครับเขามีอุปกรณ์งานวิดีโองานกล้องเนี้ยครบเรียกว่าจบในที่เดียว ถ้าคนที่กำลังเริ่มต้น เราอาจจะใช้แค่พวกสมาร์ทโฟนขาตั้งกล้องเล็ก ๆ หรือว่าเป็นไมค์ wireless เล็กๆ สักตัวหนึ่งเป็นไฟแบบ ring สักตัวหนึ่งงบอาจจะอยู่ที่ประมาณบวกลบไม่กี่พันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มที่จะถ่ายวิดีโอจริงจังเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนเลย เอากล้องก่อน ผมจะเลือกกล้องที่ถ่ายวิดีโอได้ สิบ บิต ในขณะที่ราคาถูกที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แต่ละยี่ห้อมีรุ่นไหนกันบ้าง คือแบรนด์อื่นเนี่ยบางทีผมไม่เคยใช้ทุกแบรนด์นะดังนั้นผมก็จะแนะนำในที่ผมเคยใช้นะทำไมเราถึงจะต้องอยากให้มันเป็นกล้อง สิบ บิต อย่างหนึ่งก็คือเรื่อง bit depth เนี่ยที่เวลาเรามาทำงาน grading สี มันเรียกว่าทำงานได้ fulfill ผมเลยแนะนำเป็นกล้องซีรีส์พวกนี้ รวมถึงเลนส์เนี่ยจะแนะนำเป็น setup ที่ผมชอบใช้ที่สุดนะครับสองตัวอย่างเช่น สิบหก สามสิบห้า พวก ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ลองแยกราคาของแต่ละอันมาดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากกล้องและเลนส์จะมีเท่าไหร่แล้ว อีกอันนึงจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าถ้าเริ่มจะทำงานวิดีโอซีเรียสจริงจังต้องมี เอ็น ดี คุณต้องซื้อแน่นอน ห้ามซื้อเด็ดขาด พวก เอ็น ดี ราคาถูกๆหรือว่าไม่มีแบรนด์ คุณนึกภาพว่าคุณซื้อเลนส์มาเป็นหมื่นๆ แล้วคุณเอากระจกอีกใบหนึ่งมาวางข้างหน้า คุณภาพรูปโดยรวมภาพก็จะเสียไปด้วย การเลือก เอ็น ดี เนี่ยแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่ขนาดหน้าเลนส์นะครับ ระดับกลางๆที่ผมว่าคุณภาพดี ซึ่งส่วนตัวผมเองก็ใช้คือยี่ห้อไฮได้ เบอร์ที่ผม suggest ว่าอาจจะใช้เนี่ยก็คือเป็นเบอร์ หกถึงเก้า อะไรประมาณนี้เรื่องต่อไปอันนี้ก็สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไมโครโฟน ซึ่งในระดับกลางๆถึงจริงจังมืออาชีพก็คือ B-Link ห้าร้อย รุ่นใหม่ล่าสุด ไอ้ข้อดีคือมันต่อได้ทั้งโทรศัพท์ทั้งกล้อง ใครสนใจนี้ไปดูรีวิวลึกๆอีกทีผมเคยทำไว้แล้วนะครับ เรื่องไมค์เสร็จต้องมีอะไรงานวิดีโอแน่นอนก็คือไม้กันสั่นนั่นเองนะครับวิดีโอ movement อะไรต่างๆ แน่นอนว่ากล้องเราเนี่ยคือ body มันอาจจะยังไม่ใหญ่มาก ผมมองว่า ดี เจ ไอ รุ่น อาร์ เอส สี่ นี่คือตัวใหม่นะครับเราเคยทำรีวิวไว้เหมือนกันนะซึ่งอันเนี้ยมันเพียงพอราคาไม่สูงจนเกินไป แล้วก็สำหรับรับน้ำหนักกล้องและเลนส์ที่ไม่ได้ชุดใหญ่มาก อันนี้ผมต้องบอกจริงๆ ก็คือเรื่องของโดรน ถ้าเริ่มต้นมันมี สอง ซีรีส์ที่ผมแนะนำก็คือมินิ และ Air ความแตกต่างคืออะไรนะครับถ้าสายเดินทางท่องเที่ยวเน้นพกเบาคือไปมินิได้เลย แต่ถ้าคุณเริ่มที่อยากได้คุณภาพหรือว่าความทนทานส่วนตัวผม suggest ที่เป็นซีรีส์ของ Air คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทางการบินซึ่งอันนี้สำคัญเนาะแล้วก็เรื่องของคุณภาพไฟล์ อันนี้ผมต้องบอกว่าไม่ว่าจะระดับเริ่มต้นระดับกลางระดับ professional ใช้ด้วยกันได้หมดเลย แบรนด์หนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ Lexar อันนี้ต้องบอกว่าเราใช้จริงๆ Lexar ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของการทำ Memory หรือ Hard Disk มาอย่างยาวนาน ส่วนจะเลือกความเร็วอะไรเท่าไหร่ยังไงมีคอนเทนต์อยู่ เทคนิคของผมก็คืออย่าเลือกให้มันจุเยอะที่สุดใบเดียว คือบางทีมันมีความเสี่ยงในเรื่องของการพังการหายหรือว่าการอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย split ความจุมาเป็นสักสองใบเป็นอย่างน้อยสำหรับ เอส ดี card นะครับผม ทีนี้งบบางอย่างที่อาจจะต้องเผื่อไว้สักหน่อยนะครับก็คือเรื่องของ accessory ที่มันเสริมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์อย่างขาตั้งกล้อง ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแพงมาก อาจจะมีงบประมาณหนึ่งแล้วกันของขาตั้งกล้องนะครับเรื่องของกระเป๋าการจัดเก็บอะไรต่างๆ อยู่ที่ความเหมาะสมและคุณจะเอากระเป๋าใบเล็กใบใหญ่ดังนั้นงบสำหรับ accessory ขอกันเอาไว้ส่วนหนึ่งก็แล้วกัน ไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นหัวข้อสำคัญที่สุดอันหนึงเหมือนกันตามมา ก็คือโซนนี้นั่นเองเรื่องของ lighting นะครับ ผมขอแบ่งออกเป็นสอง section ก่อน หนึ่ง ถ้าเป็นสาย travel นะครับเดินทางท่องเที่ยวไฟเนี่ยอาจจะเป็นพวกไฟขนาดเล็กๆ อย่างพวก power tube พกใส่กระเป๋าเดินทางไปด้วยได้ ซึ่งราคาก็ไม่แพงมาก ถ้าเราเริ่มทำสตูดิโอเล็กๆ ในบ้าน แนะนำสัก สาม ดวงอย่างน้อยที่สุด อาจจะมีดวงเล็กๆ อย่างพวก หกสิบ จนไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ สักดวงหนึ่งหรือ สองร้อย ก็ได้ แล้วก็อีกดวงหนึ่งอาจจะมีดวงใหญ่อย่าง สองถึงสามร้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่ขนาดห้องแล้วก็งบประมาณนะครับกำลังไฟขนาดไหน ไปดูในคอนเทนต์เก่าเรามีพูดไว้อยู่ ขาไฟด้วย อย่าลืมนะ ถ้ามีไฟไม่มีขาไฟมาไม่ได้นะครับ แล้วก็พวก reflect ไม่แพงมาก และราคาที่เราได้มาสำหรับ setup ระดับกลางๆ จนไปถึงระดับจริงจังนะครับ คือบางคนอาจจะตกใจว่าโอ้โหนี่พี่คือนี่แค่ราคาระดับกลางๆเองเหรอ คือจะบอกงี้ว่ามันเป็นกลางๆที่เรียกว่าเราสามารถทำงานจริงจังแบบแบบมืออาชีพได้แล้วนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างอุปกรณ์ที่ผม suggest ไปในนี้เราก็เอาไปใช้ในงานจริงจังกัน และจะอธิบายเหตุผลให้ฟังว่าอะไรที่ทำให้เราจะต้องเพิ่มงบ หรือว่าจ่ายเงินเยอะขึ้นหรือซื้อของเยอะขึ้นสำหรับอุปกรณ์นั้นๆ ทีนี้ก็มาถึงอุปกรณ์สำคัญในงานถ้าเราจะเริ่มจริงจังซีเรียสนะครับต้องการอุปกรณ์ระดับท็อปมากขึ้น เอาเรื่องกล้องก่อนเลยนะ บางเรื่องที่กล้องคุณภาพสูงๆที่ให้มากกว่าของแต่ละแบรนด์นะครับหนึ่ง resolution การถ่ายเป็น แปด เค หรือ หก เค เนี่ยเอามา crop เราอาจจะทำงานในคุณภาพไฟล์ สี่ เค มันก็ยังทำได้ เรื่องของ Dynamic Range อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ช่วงส่วนมืดส่วนสว่างที่เก็บได้มากกว่าเพื่องานของเรื่อง grading สี Frame Rate เพื่อทำ slow motion อะไรที่มันมากกว่า พวก indicator ต่างๆ False Color Time Code เรื่องของ raw file ในงานแบบ serious จริงๆ เขาก็ต้องการในกล้อง professional หลาย ๆ รุ่นมี เอ็น ดี เข้ามาให้เลย สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ ฟังก์ชันปุ่มต่างๆ กล้องตัวใหญ่ที่มีพัดลมระบายอะไรในตัวเนี่ย มันก็คือทำเรื่องของความร้อนได้ดีกว่ากล้องที่มันตัวเล็กๆ ช่องเสียบการ์ดที่มีหลาย ๆ ช่องสามารถใส่แบบพวก Type A รุ่นใหม่ ๆ ที่มันมีความเร็วที่มันมากกว่าทำให้ออกมาเป็นรุ่นเหล่านี้ของแบรนด์ต่างๆ ข้ามมาถึงเรื่องของเลนส์ซึ่งมันก็จะมีเลนส์รุ่นตัวท็อปหลาย ๆ ตัว เช่นถ้าเป็นเลนส์ fix เราอาจจะไล่มาเลยตั้งแต่ สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ห้าสิบ แปดสิบห้า อันนี้ยังไม่รวมถึงเลนส์ cinema ที่มีมูลค่าชุดหนึ่งอาจจะแบบเป็นล้าน ดังนั้นเราลองเอาราคามารวมกันดูนะครับ เราจัด setup ออกมาเป็นของทั้ง Sony นะครับ ของทั้ง Canon ของทั้ง Fuji แล้วก็รวมถึงของ Panasonic แค่กล้องและเลนส์อุปกรณ์นี้ก็เรียกว่าเหงื่อตกแล้วเอางี้แทบจะไม่ต้องไปอย่างอื่นเลยแต่ว่าอันอื่นมันมีอะไรล่ะที่เราจะต้อง up อย่างเช่นเรื่องไม้กันสั่นมันก็จะมีอีกรุ่นที่มันเป็นรุ่น pro พออุปกรณ์ใหญ่เยอะขึ้นมันอาจจะต้องมีพวก rig พวก handle ของอุปกรณ์กันสั่นเสริมเข้ามาด้วยและอันนี้มันเป็นมูลค่าพอสมควรนะมันจะเป็นอุปกรณ์ rig ที่ประกอบกับกล้องแล้วทำให้เราสามารถจะต่อมอนิเตอร์ต่อไมค์ต่อนู่นต่อนี่ต่อ V-mount ต่ออะไรต่างๆเนี่ยแล้วอุปกรณ์เสริมทำไมต้องมีล่ะครับพี่มาดูทีละอย่างกันอย่างเรื่องแบตเตอรี่การทำงานทั้งวันเนี่ยหลายๆครั้งเราก็ต้องการพวกแบตอย่าง V-mount สามารถจะจ่ายพลังงานให้ทั้งกล้องให้ทั้งตัวมอนิเตอร์ให้ทั้งตัว wireless อะไรต่างๆใช้ก้อนเดียวเลยไอ้ไปเลยสามก้อนหนึ่งวันอีกอันหนึ่งมอนิเตอร์นั่นเองมันเอาไว้สำหรับเราดู indicator จอหลังกล้องอาจจะเล็กเกินไปไหมในการทำงานจริงๆนะครับผม อีกอันนึงก็เป็นสิ่งที่เราจะใช้กันตัวนี้นะครับ transmitter ตัวใหม่ Hollyland Pyro H จริงๆเรามีทำรีวิวไว้นะเดี๋ยวลองไปดูรีวิวได้มันเป็นตัวส่งสัญญาณวิดีโอมาที่มอนิเตอร์นะครับแล้วก็อีกหลายๆประโยชน์เลยที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นในงานไลฟ์เออหรือว่าในงานที่เราต้องส่งภาพไปที่ผู้กำกับนะครับแนะนำเลยราคาไม่สูงมากแล้วเหมาะสำหรับในงานแบบจริงจังซีเรียสนะครับพอเรามีอุปกรณ์ rig ขาตั้งกล้องมันต้องรับน้ำหนักได้เยอะและต้องแข็งแรงมั่นคงมากขึ้นแน่นอนว่าขาตั้งกล้องดีๆรุ่นดีๆนี่ขาหนึ่งก็เป็นหมื่นๆนะครับรวมถึงโดรนเจ้าตัว Mavic สาม Pro ใหม่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากที่สุดแล้วคุณภาพไฟล์เนี่ยเหลือเฟือถ้าในงาน professional ก็ตัวนี้แหละ เอ็น ดี filter แน่นอนว่าหลายๆรุ่นมันก็ไม่ได้มีในกล้องเราก็ยังต้องคงใช้ เอ็น ดี อยู่ผมก็จะแนะนำไปสอง section ละกันอย่าง variable ของพวก Polar Pro เนี่ยถือว่าคุณภาพดีในสำหรับ variable ก็คือหมุนได้แต่ถ้าเกิดว่าบางคนต้องการที่มันชัวร์ไปมากกว่านั้นก็คือเป็นฟิลเตอร์แบบแผ่นสีตรงกว่านะครับปัญหาจากพวก flare พวกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะน้อยกว่าเพราะมันเป็นกระจกแค่แผ่นเดียวและเรื่องของ memory เหมือนกันพอเราใช้ไฟล์ใหญ่เราก็ต้องเริ่มใช้แบบพวก ซี เอฟ Express หรือว่าพวก Type B พวกอะไรเงี้ยใหม่ๆและเรื่องที่สำคัญและเป็นมูลค่ามากที่สุดเรื่องนึงโซนเดิม section เดิมคือเรื่องของ Lighting ก่อนหน้านั้นชุดนั้นเราแนะนำว่า Lighting แบบจัดในห้องเล็กๆอย่างพวก หกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ชุดนี้ไม่ใช่ว่าไม่ต้องมีมีเหมือนเดิมแต่ต้องเพิ่มขึ้นพอเราเริ่มถ่ายงานสเกลที่มันใหญ่ขึ้นมันอาจจะจำเป็นต้องไปที่ระดับ ห้าร้อย เจ็ดร้อย หรือจะมีไปถึง ไฟระดับ สองพัน ผมขอเอางบก้อนหนึ่งแยกออกมาเรื่องของอุปกรณ์เสริมของไฟซึ่งมันมีหลากหลายมาก แน่นอนอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวเรื่องอุปกรณ์นะแต่เสริมให้ว่าทำไมงานวิดีโอหลายๆครั้งมันแพงพอพอเริ่ม set up ใหญ่ก็เพราะว่าคนเดียวมันทำไม่ได้แน่นอนคุณดูดิอุปกรณ์ lighting อะไรอย่างเงี้ยเยอะขนาดนี้แปลว่ามันต้องมีเรื่องของทีมงานในการเวลาไปทำงานด้วยมันมีอุปกรณ์ยิบย่อยอีกหลายอย่างอย่างเช่นเรื่องของตู้กันชื้นที่จะต้องมีเราก็อาจจะกันงบเล็กๆเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับอุปกรณ์ย่อยๆพวกนั้นนะครับผม คือจริงๆอาจจะบอกว่าการที่เราอัพอุปกรณ์หรือการซื้ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือไฟเราต้องเข้าใจเหตุผลของมันก่อนว่าเราจะใช้เพื่ออะไรความหมายก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้สิ่งนั้นอย่าเพราะว่ามันทำให้เป็นภาระเหมือนเดิมขอบคุณมากๆเลยกับสถานที่นะครับ Big Camera Exclusive หรือ Digital STM ด้วยอุปกรณ์งานวิดีโอหลายๆอย่างเราก็มาจากแบรนด์นี้นะครับผมคอร์สออนไลน์ด้วยอย่าลืมมีเต็มไปหมดเลยตอนนี้แล้วเจอกันครับ